น้องจะได้กินอะไรนะ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส วันนี้เด็กทำงานเก่งเนาะ ก็จะได้กินน้ำแข็งใส ใช่ไหมอ๋อน้องอยากกินไหม
อยากกินเอาสีเขียว
อยากอยากกินสีเขียวเหรอ โอ้โห
ใช่
ถอยเครื่องนี้มาเพื่อ พีเจ โดยเฉพาะเลยนะฮะ พีเจ อยากกินแล้วครับ
กินแล้วครับ
น้ำแข็งใสของน้องมาแล้ว ว้าว โอ้โห นี่รางวัลของคนแบบทำงานเก่งเลยนะเนี่ย อากาทำไมนะ
ใช้น้ำแดง
เอาไหนชิมจิ ไอ้ยะ น้ำแดงลงไปให้น้องตรงนี้เนาะ โอเค น้องพร้อมยัง ลองชิมก่อน น้องชิม เป็นยังไง อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยปลาป้อน สีสีอะไรเนี่ย
สีชมพู
สีชมพู อืม ว้าย ชอบไหม อร่อยไปก่อน อร่อยไหมครับ
อร่อย
อันนี้ อื้อหือ
ถ้าจะกลัวฉันจะให้มา
คิดถึง จริงกันหน้าตาเฉย
อภิธา
เอาเพลงพี่ทาทา เอาเพลงอะไรครับ
เอาเพลงโอ้โอ้น่ากลัวจังเลย
โอ้โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะเหรอ ปิดแล้ว โอเค บ๊ายบาย